มาดูกันที่อีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจนะครับเป็นคู่ที่เตะดึกกันหน่อยนะฮะ, <mm> ะเด็กผีต้องนอนดึกกันนิดนึงนะครับในคืนวันเสาร์นะครับแ <mm> มนยูนเตดบุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด นะครับเชฟฟอร์ยูเนเต็ดเนี่ยนะฮะแพ้มา4เกมติดต่อกันในลีกนะครับหลังล่าสุดออกไปพ่ายกับฟูลแลม1ประตูต่อ3ทําให้เจ้าบ้านรั้งอันดับสุดท้ายนะครับมีเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นจากการลงเล่นไปแล้ว8เกมในฤดูกาลนี้โอ้โ <c oughs> ห,หผลงานไม่ดีจริงๆนะครับความพร้อมในเกมนี้เนี่ยนะครับพอฮิกกินบัตทอมผู้จัดการทีมชาวอังกฤษเนี่ยยังคงไม่สามารถใช้งานคริสบัตแชมจอร์นีแกมธอมเดวิสริสนอริงตันเดวิสแม็กซ์โลว์จอชบอลด็อกแล้วก็วิลเลียม โอซู่าที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงแดเนียลเจฟฟิสันที่มีอาการป่วยแต่ข่าวดีก็คือเป็นออสบอนน่าจะฟิตพร้อมกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับการจัดทัพนะครับไอคิวปทัททอมเองก็จะมาในระบบ4-3-4-2-1นะครับคาร์บอนอาเชอร์ได้ออกซัสเป็นตัวจริงในตำแหน่งของหน้าตัวเป้านะครับพร้อมกับมีกุสซาโบฮาเมอร์และ เจมส์แม็กเฮตี้ที่คอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังนะครับ,รบมาดูความพร้อมของแมนยูภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากกันบ้างนะครับเกมล่าสุดก่อนพักเบรกทีมชาติเนี่ยต้องบอกว่าเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปแบบระทึกใจนะครับคือจะแพ้อยู่แล้วในเกมนั้นเนี่ยแต่มาได้2ประตูจากสกอตแมทโทเมเนในช่วงทดเวลาบาดเจ็บโอ้โหเหลือเชื่อจริงโอ้โหเหลือเชื่อนะฮะทำให้แมนยูมีสติที่ไม่แย่ไปจนเกินไปไม่งั้นแลเอริกเซนฮาร์ดเองอาจจะลงลดก็ได้นะในแมตช์ในแมตช์ดังกล่าวเนี่ยนะครับแมนยูเองเนี่ย รังอันดับที่10มี12แต้มนะครับจากผลงานชนะ4แล้วก็แพส4ีนะครับสภาบทีมในเกมนี้เนี่ยนะครับเทนฮาเองก็ต้องปวดหัวนะฮะไม่มีลิซันโดมาติเนสเป็นทุนเดิมอยู่แล้วล่าสุดคาเซเมโร่เจ็บจากการรับใช้ทีมที่ทบราซิลมาอีกนะลูกชอ,อกก็ยังคงเจ็บอารอนแบรนวิสากาก,ก็ยังไม่หายดีไฮร์เวมารา์เซียก็เจ็บเหมือนเดิมนะฮะอามัดเดียโลแลวเขาบิม้มายนูก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บเช่นเดียวกันส่วนเจอนซันโชโดนตัดชื่อออกจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับล่าสุดเมื่อคือนที่ผ่าานมา ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าซานโชมไม่น่าที่จะอยู่ภายใต้แผนการทําทีมของเทนฮากแน่นอนแล้วนะครับเนื่องจากว่าถ่ายรูปทีมไม่มีซันโชมาถ่ายด้วยอ้าวอ <laughs> เออนะฮะแต่ก็ยังมีข่าวดีนะเมื่อจะได้ตัวราฟาเอลวารานและเซคกิโอเรกิลอนกลับมาเป็นตัวเรื่องในแนวรับอีกครั้งนะครับการจัดทับเนี่ยจะมาในระบบ4-2-3-1นะครับรสมุนฮอยลุนได้ออกซัดเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าโดยมีบรูโน่แฟนัน เมสันเมาส์และมาคัชแบรดฟอร์ดคอยปั้นเกมอยู่ด้านหลังนะครับแมน้นถ้าทางด้านแมนยูนเต็ดเนี่ยปลดล็อกคว้าชัยชนะได้เป็นเกมแรกในรอบ3เกมจากทุกรายการในเกมล่าสุดที่เอาชนะบรฟอร์ดไปได้2ต่อนหนึ่งนะครับทำให้ทีมเยือนรั้งอันดับ10นะฮะมี12แต้นะแมนะเกมนี้ก็ต้องดูว่าไปเยือนเชฟฟียูนเต็ดที่ผลงานไม่ดีแบบสุดกูเลยเนี่ยนะฮะจนอยู่ลำสุดท้ายของตารางแมนยูจะสามารถคว้า3แต้มกลับมาได้ไหมถ้าไม่ได้นะ ต่อให้มีเพียงแค่แต้มเดียวกลับมาเนี่ยผมว่าเทนฮากก็คงต้องโดนวิจารณ์อีกนะครับเพราะว่าเจอกับทีมอย่างห้าอันดับสุดท้ายแล้วนะ่ยยังเอาชนะไม่ได้นี่มันก็มันก็ไม่ได้แล้วนะมันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอ่ะนะฮะเรามีการวิเคราะห์ของพี่จอมบอบูนะอ่ามาให้กับแฟนผีได้ติดตามกันนะครับส่งสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกกลับมาแล้วนะฮะเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเด็กผี ได้อดหลับอดนอนกันอีกแล้วนะครับเพราะว่าแข่งวันเสาร์ตีสองตามเวลาประเทศไทยอะไรกันนักหนาเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเจอกับเบอร์ลี่ไปเยือนเบอร์ลี่ก็ตีสองวันเสาร์จะให้พวกกูได้หลับได้นอนสบายใจบ้างไม่ได้นะต้องให้ตื่นมาดึกดึกด่นตื่นมาแล้วก็บีบหัวใจนะประสาทจะกินเสียวสันหลังมั่ง ตอนนี้คู่แข่งเขายิงตรงกรอบเมื่อไหร่นะเป็นได้เสียวตลอดเลยแมนยูครับจะบุกไปเยือนเชฟฟิลด์อยู่ในเต็ดทีมอันดับบวยของตารางพูดถึงอันดับบวยแล้วก็หลอนยังไงไม่รู้ก่อนก่อนที่เชฟฟิลด์อยู่ในเต็ดจะตกชั้นเนี่ยแมนยูก็เคยถูกบวยติดคอตอนเชฟฟิลด์อยู่ในเต็ดเป็นบวยมาแล้วนะฮะนะยุคข,ของโอเลกุนาโซชานะเคยบวยติดคอมาแล้วเชฟฟิลด์อยู่ในเต็ดเนี่ย ด,ดูการนี้นะฮะยังไม่เคยชนะใครเลยนะเก็บได้แค่แต้มเดียวแล้วแพ้ไปเจ็ดนัดไอ้ทีมแบบนี้ดูเหมือนหมูที่สุดเนี่ยอยู่บวยของตารางดูเหมือนขนมกรุบแต่เดี๋ยวคอยดูนะฮะบวยมันจะติดคอหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือแมนยูตอนเนี้ไม่ว่าจะเจอทีมระดับไหนได้ลุ้นตลอดนะครับได้ลุ้นตลอดชนะก็น่าจะเป็นไปในรูปแบบของการเฉือน ประตูเดียวหืดขึ้นคอเหมือนเกมที่แล้วกว่อจะพลิกกลับมาชนะได้ก็ต้องทดเจ็บนะตัวผู้เล่นเทียบกันเนี่ยมันมันเทียบกันไม่ได้อยู่แล้วมันมันต่างกันเลยนะคุณภาพของผู้เล่นค่าตัวแมนยูต่อให้มีผู้เล่นบาดเจ็บเยอะแยะมากมายนะครับล่าสุดกาเซมิโร่ไปเล่นทีมชาติก็เรียบร้อยไปอีกคนนึงนะครับคือต่อให้คุณภาพนักเตะสูงกว่า แต่เวลาไปเจอกับทีมที่ชื่อชั้นศักดิ์สรทที่อ่อนกว่าตัวเองเนี่ยก็สามารถทำให้มันสูสีได้ตลอดเอาตรงๆนะฮะะหาว่าออกตัวก็ออกตัวแล้ววะ,ะนะะผมดูแล้วเนี่ยถ้าไปชนะก็ะจะโดนคำว่าบวยติดคอหลอกหลอนไปอีกเต็มๆเลยนะครับตลอดสัปดาห์จบเกมนี้แล้วสัปดาห์หน้าเจอกับแมนซิตี้อีกเพราะฉะนั้นนอยู่เฉยไม่ได้นะฮะ มันต้องชนะไว้ก่อนต้องชนะเท่านั้นประตูเดียวก็เอาก็ยังเชื่อฮะว่าแม้ว่าเกมเยือนจะไม่ค่อยดีแต่ไปเยือนไปเยือนทีมอันดับสุดท้ายของตารางอย่างเชฟฟิลด์ยืนเต็ดแล้วเนี่ยทําไมชนะอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วโอนาน่านะเขายิงตรงกรอบมามึงช่วยหน่อยนะอย่าทาให้เหวอแดกไปกว่านี้อีกเลยนะอ่ะก็โอเคครับคิดว่ามันต้องวิจวิพากษ์วิจารอะไรมากน่าจะบุกไปชนะได้แบบ วุดวิตเต็มที่ครับแหมดูคุณจอมหรือวคุณบาบูนี่ดูดูค่อนข้างที่เครียดนะให้สัมภาษณ์ไปแบบวิตกังวัวกลัวต้องว่าทีมจะไม่ชนะแต่ช่วงท้ายวิดีโอเมื่อกี้บอกว่าโอเคครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะ <c oughs> คือแมนยูเนี่ยนะต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในฤดูกาลน,นี้เนี่ยเล่นกับทีมไหนก็แล้วแต่อ่ะมักจะสูสีหลายๆทีมเนี่ยเป็นทีมท้ายตารางนะแต่แมนยูทำให้ทีมนั้นเก่งขึ้นมาได้ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นเชฟฟียูนเนเต็ดหรือเปล่านั่นน่ะสินี่หลายแมตช์ที่ชนะนะครับแต่ว่าชนะลักษณะที่ดราม่าอย่างเบรนท์ฟอร์ดอย่างเงี้ยชนะแบบเลือดตาแทบกระเด็นโอ้นะไม่รู้เหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับเชฟฟียูนเนเต็ดคืนนี้หรือเปล่าใช่เอาสีชอบเลยเชฟฟี่ใจได้เปรียบอย่างหนึ่งคือเล่นในบ้านของตัวเองเท่านั้นแหละนะฮะเสียงกำลังใจอะไรต่างๆเนี่ยมันมันโอ้โหทำให้ปโปรคลาผู้เล่นเนี่ยให้แบบวิ่งสู้ฟัดเจอกับแมนยูนี่ต้องสููู้้้้ตตตาาาาายยยกกวว่่่่งงงัันนนนนนแแไ็มมคุณภพขออผเเลหื ผมยังชอบแมนยูแล้วฟันธงว่าแมนยูจะบุกไปชนะ2 0เศอผยกับคิดีกล้กันอศูนย์เลยนะคิดีกล้กันแต่พี่แบนต้องอย่าลืมนะโอนาน่าเนี่ยตรงเป็นตรงนะการการได้จะชนะแบบลินชีสได้เนี่ยโอ้โหมันมันก็รุ้นยากเหมือนกันนะนั้นเนี้แหละมันมีโอกาสแล้วเจอแบบดาบคู่ทีบุ้ยไม่ชนะมารู้ว่าไงแล้วนะ รับเสิร์ฟถึงแ้่จอทุกวันกับรายการสยามกีฬาเดลี่พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา12นาาฬิกเป็นต้นไปติดตามได้ทาง y o u t u b e Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามกีฬา